ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ จริงหรือไม่ เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา จบสงครามใหญ่ ไทยจะไม่เหมือนเดิม เงินไร้ค่า ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เมื่อวันหนึ่ง เงินหมื่นล้านกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเปื้อนหมึก เมื่อตึกกับฟ้าอาจจมหายกลายเป็นเมืองบาดาล และเมื่อคำทำนายของหลวงปู่ศิลาชี้ชัดว่า หลังจบสงครามใหญ่ ไทยจะไม่เหมือนเดิม คุณพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าฝันร้าย หรือจะรอให้คลื่นยักษ์แห่งชะตา กวาดล้างทุกอย่างไปจนไม่เหลือซาก ไขรหัสลับของจักรวาล เปิดหน้าประวัติศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ และสำรวจคำทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น วันนี้เราจะพาคุณก้าวข้ามเส้นแบ่งความเชื่อและความจริง เพื่อไปสัมผัสกับคำเตือนจากอนาคต ผ่านญาณทัศนะของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระอริยสงฆ์แห่งกาฬสินธุ์ เปรียบเสมือนประภาคารส่องแสงเตือนภัย ท่ามกลางพายุลูกที่กำลังก่อตัว เตรียมใจให้พร้อม ปรับคลื่นสมองให้สงบ แล้วก้าวเข้ามาสู่เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ท่านผู้ฟังคะ ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงภาพไทยเราที่คุ้นเคย ภาพตึกกับฟ้าเสียดแทงก้อนเมฆในกรุงเทพ ภาพรถไฟที่วิ่งขวักไขว่ ภาพห้างสรรพสินค้าที่ผู้คนเดินเบียดเบียนแย่งกันจับจ่ายใช้สอย หลวงปู่ศิลาบอกว่า ภาพเหล่านี้อาจจะกลายเป็นเพียงความทรงจำสีจางในอนาคตอันใกล้ คำว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมที่ท่านเอ่ยออกมา ไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนรัฐสภา หรือขึ้นลงของหุ้น แต่มันกินความหมายลึกซึ้งไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และโครงสร้างสังคมแบบถอนรากถอนโคน ในทุกช่วงรอยต่อของประวัติศาสตร์โลก มักจะมีผู้รู้ผู้ตื่นออกมาส่งสัญญาณเตือนเสมอ แต่เรามนุษย์ผู้หลงร่าเริงในวัตถุ มักจะเลือกที่จะปิดหูปิดตาและมองข้ามมันไป เพราะเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการสะสมตัวเลขในบัญชี จนลืมไปว่าตัวเลขเหล่านั้นจะไร้ค่าทันที หากแผ่นดินที่เรายืนอยู่ลุกเป็นไฟหรือจมหายไปใต้ผืนน้ำ สัญญาณแรกที่หลวงปู่และครูบาอาจารย์หลายท่านเห็นตรงกัน คือความวิปริตของธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟที่เคยสมดุลกำลังจะบิดเบี้ยว ภาคกลางที่เคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ อาจต้องเผชิญกับมวลน้ำมหาศาลจากทะเลที่หนุนสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเมืองบาดาลถาวร ตึกสูงที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ อาจกลายเป็นเพียงอนุสรณ์สถานรกร้างกลางเวิ้งน้ำ นี่ไม่ใช่บทหนังไซไฟ คือความเป็นไปได้ทางธรณีวิทยา เมื่อโลกเดือดถึงขีดสุด ภาคเหนือที่เคยหนาวเย็นและมั่นคง อาจต้องสั่นสะเทือนจากรอยเลื่อนใต้พิภพที่ตื่นจากการหลับใหล ภูเขาที่เคยตั้งตระหง่าน อาจถล่มลงมาเพราะการกระทำของมนุษย์ที่ไปรบกวนสมดุลธรรมชาติ ส่วนภาคใต้ชายฝั่งที่สวยงาม อาจถูกคลื่นยักษ์และพายุร้ายกัดเซาะ จนแผนที่ประเทศไทยต้องเขียนใหม่ นี่คือระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังอย่างเงียบเชียบ ทำไมหลวงปู่ศิลาถึงเลือกจำพรรษาที่ภาคอีสาน นี่คือนัยยะสำคัญที่ท่านทิ้งไว้ให้ลูกหลานขบคิด ภาคอีสานหรือที่ราบสูงโคราช คือพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางความอยู่รอดที่ปลอดภัยที่สุดจากภัยน้ำท่วมใหญ่ และดินแดนแห่งอริยสงฆ์ที่เต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ การสร้างธรรมอุทยานของท่านไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อตอกหมุดตรึงพลังงานบวก และเตรียมเป็นหลุมหลบภัยทางจิตวิญญาณให้กับผู้คน ที่จะหลั่งไหลหนีตายขึ้นมาเมื่อถึงเวลาวิกฤต แต่ความไม่เหมือนเดิมที่น่ากลัวกว่าภัยธรรมชาติ คือภัยจากมนุษย์ หลังจบสงครามใหญ่ระดับโลก ที่แม้ไทยอาจไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง แต่แรงกระเพื่อมนั้นรุนแรงมหาศาล เศรษฐกิจโลกจะพังทลาย ห่วงโซ่อุปทานจะขาดสะบั้น อาหารและยาจะขาดแคลน เมื่อนั้นสัญชาตญาณดิบของมนุษย์จะถูกปลุกขึ้น สังคมไทยที่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อาจเปลี่ยนเป็นสังคมที่ต้องแข่งแย่งชิงดีเพื่อความอยู่รอด หากเราไม่มีศีลธรรมค้ำจุน หลวงปู่ท่านไม่ได้ขู่ให้กลัว แต่ท่านเตือนให้ตื่น ตื่นจากความประมาท ตื่นจากความหลงไหลในวัตถุ
ท่านบอกว่าคนดีเท่านั้นถึงจะรอด คำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่ในทางปฏิบัติมันคือโจทย์ที่ยากที่สุด เพราะมันหมายความว่าเราต้องเร่งสร้างเกราะป้องกันที่เงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ และเกราะนั้นต้องสร้างด้วยใจของเราเองล้วนๆ ในตอนต่อไปเราจะไปดูว่าเมื่อเงินตราไร้ค่า อะไรคือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้จริง และเสบียงสำคัญสามกองที่เราต้องเร่งสะสมมีอะไรบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ลองจินตนาการถึงวันที่ตู้ เอ ที เอ็ม กลายเป็นเพียงกล่องเทคไร้ค่า แอปพลิเคชันธนาคารล่มสลาย และกระดาษเปื้อนหมึกที่เราเรียกว่าธนบัตร ปลิวไปตามลม โดยไม่มีใครสนใจเก็บ วันนั้นคือวันที่ระบบเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และมนุษยชาติจะถูกบีบให้ย้อนกลับไปสู่กฎพื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ นั่นคือกฎแห่งการอยู่รอด ในสถานการณ์เช่นนี้ คำทำนายของหลวงปู่ศิลาที่ว่า ทางรอดเดียวคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ จะแสดงอานุภาพชัดเจนที่สุด เสบียงกองของที่หนึ่งที่ท่านเน้นย้ำให้เราเตรียมพร้อม ไม่ใช่ทองคำแท่งหรือหุ้นกู้ แต่คือปัจจัยสี่และทักษะชีวิต อาหารในวันที่เงินเฟ้อพุ่งสูง จนธนบัตรใบละพันซื้อข้าวแกงไม่ได้สักจาน คนรวยในยุคใหม่จะไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะ แต่เป็นคนที่มีแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง หลวงปู่สนับสนุนให้ลูกหลานปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เปลี่ยนที่ดินรกร้างให้เป็นตู้เย็นธรรมชาติ กล้วย มะละกอ มันเทศ พืชหัวที่ทนแล้งและทนพลังงานสูง จะมีค่าดั่งทองคำ การเรียนรู้วิธีถนอมอาหาร หมักดอง ตากแห้ง คือเทคโนโลยีเอาตัวรอดที่สำคัญกว่า เอ ไอ ในเวลานั้น มนุษย์ขาดอาหารได้หลายสัปดาห์ แต่ขาดน้ำได้เพียงไม่กี่วัน แหล่งน้ำสะอาดจะเป็นสิ่งแรกที่ปนเปื้อน การเตรียมตุ่มน้ำ ถังเก็บน้ำฝน หรือเรียนรู้วิธีกรองน้ำแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าครอบครัวเราจะไม่มีวันอดตาย ยาโรงพยาบาลจะกลายเป็นสถานที่เข้าถึงยากที่สุด ร้านขายยาจะถูกกวาดเกลี้ยง สมุนไพรไทยคือทางรอด ฟ้าทลายโจร ขมิ้นชัน และพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่หลวงปู่มีความรู้ลึกซึ้ง จะกลายเป็นหมอประจำบ้านที่ช่วยรักษาชีวิตในยามคับขัน ที่อยู่อาศัย บ้านโมเดิร์นกระจกรอบด้าน อาจกลายเป็นเตาอบไมโครเวฟเมื่อเจอคลื่นความร้อน หรือกลายเป็นกรงขังเมื่อกระจกแตก การปรับปรุงบ้านให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ระบายอากาศได้ดี มีมุ้งลวดป้องกันแมลง และมีโครงสร้างแข็งแรงพอต้านทานพายุ คือ detail ที่ต้องใส่ใจ แต่ว่ามีสิ่งของกองท่วมหัวก็ไม่ได้การันตีความรอด หากเจ้าของสิ่งของนั้นจิตใจแตกสลายด้วยความกลัว อาหารนับพันถูกกระป๋องอาจถูกปล้น หรือถูกทิ้งขว้างไป เพราะเจ้าของมัวแต่สติแตก ดังนั้นเสบียงกายเป็นเพียงเปลือกนอก สิ่งที่สำคัญกว่าคือเสบียงใจ สิ่งที่เป็นเสบียงกองที่สองที่เราเจาะลึกกันต่อไป เพราะเมื่อพายุใหญ่มาถึง คนที่ใจไม่แกร่งพอจะเป็นคนแรกที่ล้มลง เมื่อกายพร้อมแต่ใจไม่พร้อม ทุกอย่างก็สูญเปล่า ท่านผู้ฟังคะ ในยามวิกฤต สิ่งที่น่ากลัวกว่าความอดอยากคือความสิ้นหวังและความตื่นตระหนก หลวงปู่ศิลาจึงให้ความสำคัญสูงสุดกับเสบียงกองที่สอง นั่นคือความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ โลกภายนอกที่ปั่นป่วนเหมือนทะเลคลั่ง จะส่งคลื่นความกลัว ความโกรธ และความเห็นแก่ตัวเข้ามากระแทกใจเราอย่างรุนแรง คนที่ขาดสติจะถูกคลื่นนี้ซัดจนเสียศูนย์ ตัดสินใจผิดพลาด มองมิตรเป็นศัตรู และทำร้ายกันเองเพื่อความอยู่รอด หลวงปู่สอนให้เราสร้างสมอเรือทางใจด้วยการฝึกสติ ฝึกให้รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อกลัวให้รู้ว่ากลัว แล้วดึงใจกลับมาที่ลมหายใจ การมีสติจะทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้แม่นยำกว่าสัญชาตญาณสัตว์ป่า ความอดทนหรือขันติ คือคุณธรรมที่ต้องสะสมไว้ในคลังใจ ในวันที่ไม่มีแอร์ ไม่มีไฟ เราต้องทนร้อน ทนลำบากให้ได้ และอุเบกขาหรือการปล่อยวาง คือวัคซีนป้องกันโรคซึมเศร้าเมื่อต้องสูญเสียทรัพย์สิน หลวงปู่สอนว่าเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียใจ เพราะถ้าเสียใจคือเสียศูนย์บัญชาการหลักของชีวิต และสิ่งที่เหนือกว่าเสบียงใจคือเสบียงกองที่สามเสบียงบุญหรือบารมีธรรม นี่คือเกราะป้องกันภัยระดับจักรวาลที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ แต่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ของผู้รอดชีวิต บุญคือพลังงานความบริสุทธิ์ที่มีคลื่นความถี่สูง ในขณะที่ภัยพิบัติ โรคระบาด และความชั่วร้าย เป็นพลังงานลบ คลื่นความถี่ต่ำ ตามกฎแห่งแรงดึงดูด ศีลเสมอกันแล้วเจอกัน หากจิตเราหล่อเลี้ยงด้วยบุญ มีความเมตตา มีศีลบริสุทธิ์ จิตเราจะเป็นคลื่นความถี่สูงที่จูนไม่ติดกับคลื่นภัยพิบัติ ภัยร้ายจึงแคล้วคลาดผ่านไปเหมือนคนละช่องสัญญาณ นี่คือความหมายของคำว่า คนดี ผีคุ้ม การสร้างเสบียงบุญเร่งด่วนทำได้ด้วยทาน ศีล ภาวนา ทานคือ ในยามวิกฤต คือการให้ชีวิต แบ่งปันอาหาร ให้กำลังใจ ให้คนอื่นรอด เราจะรอดด้วย ศีล โดยเฉพาะศีลห้า คือเกราะเหล็กไหล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ดื่มสุรา จะทำให้เราปลอดภัยจากศัตรูและการขาดสติ ภาวนาคือการสวดมนต์ เช่นบทมหาจักรพรรดิ คือการสร้างสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพที่เข้มข้นรอบตัว ป้องกันสิ่งชั่วร้ายและวิญญาณร้ายไม่ให้เข้าใกล้ หลวงปู่เปรียบเหมือนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ส่งกระแสบุญมาให้ แต่เราต้องมีตัวรับสัญญาณคือศรัทธาและการปฏิบัติเองด้วย วิกฤตครั้งนี้คือตะแกรงร่อนทองของธรรมชาติที่จะคัดกรองผู้คน ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่งดงามยิ่งกว่าเดิม และสังคมยุคใหม่นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ทำไมถึงเรียกว่ายุคศรีวิไล เปิดภาพอนาคตที่หลวงปู่มองเห็นกันในตอนหน้าค่ะ
ส่วนที่สี่ รุ่งอรุณแห่งยุคศรีวิไลและสังคมธรรมนิยม เมื่อพายุร้ายพัดผ่าน ท้องฟ้าจะสดใสเสมอ เมื่อฝุ่นควันแห่งสงครามจางหาย แสงตะวันแรกของยุคใหม่ จะเผยให้เห็นโฉมหน้าของแผ่นดินไทยที่ไม่เหมือนเดิม ตึกกลางฟ้าอาจลดน้อยลง ภูมิประเทศอาจแหว่งเว้า แต่สิ่งที่ผุดขึ้นมาแทนที่และงดงามยิ่งกว่าวัตถุ คือดอกบัวแห่งศรัทธาที่บานสะพรั่งในใจผู้คน นี่คือยุคศรีวิไล หรือยุคชาวศรีวิไลตามคำทำนาย มิได้หมายถึงความเจริญด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค แต่คือความเจริญด้วยอารยธรรมทางจิตใจ
ประเทศไทยจะกลายเป็นสถานพักฟื้นทางจิตวิญญาณของโลก ชาวต่างชาติที่รอดตายจากภัยพิบัติจะหลั่งไหลมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อเที่ยวทะเล แต่เพื่อมาอาบธรรม เรียนรู้วิธีดับทุกข์จากพระสงฆ์ไทยที่เป็นเนื้อนาบุญแท้จริง สังคมใหม่จะขับเคลื่อนด้วยระบบธรรมนิยม และเศรษฐกิจบุญนิยม การแบ่งปันระบบมือยาวสาวได้สาวเอาจะล่มสลาย แทนที่ด้วยการเกื้อกูล การแลกเปลี่ยนแบบน้ำใจแลกน้ำใจ ใครมีข้าว แลกปลา ใครมีผัก แลกผลไม้ ผู้นำยุคใหม่จะไม่ใช่คนรวยหรือพูดเก่ง แต่เป็นผู้ที่มีบุญ คือคนธรรมดาที่ผ่านบททดสอบมาได้ เป็นผู้เสียสละ เป็นจิตอาสาที่พิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำ วิถีชีวิตย้อนคืนสู่รากเหง้าที่เข้มแข็ง ชุมชนจะกลับมาดูแลกันเอง โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง บวร บ้าน โรงเรียน หรือราชการ เหมือนสมัยอยุธยา ครอบครัวจะกลับมาอยู่พร้อมหน้า ดูแลปู่ย่าตายายด้วยความกตัญญู ในยุคนี้ เงินหมื่นล้านอาจซื้อความไว้ใจไม่ได้ แต่สัจจะจะเป็นสกุลเงินที่มีค่าที่สุด คนโกหกจะไม่มีที่ยืน ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติจะเปลี่ยนไป เราจะเคารพแม่ธรณี แม่คงคา ป่าไม้จะฟื้นตัว สัตว์ป่าจะกลับมาสมดุล ระบบนิเวศจะสมบูรณ์ อาหารทุกจานจะไร้สารพิษ ภาคอีสานจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ และอู่ธรรมที่สำคัญที่สุด ธรรมอุทยานและเจดีย์ที่หลวงปู่สร้างไว้จะกลายเป็นมหาวิทยาลัยชีวิต เป็นคลังปัญญาให้ลูกหลานได้ศึกษา นี่คือภาพอนาคตที่รอเราอยู่ เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่สอบผ่านการคัดกรองครั้งใหญ่นี้ แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้น เราต้องผ่านช่วงรอยต่อที่อันตรายที่สุดไปให้ได้ ช่วงเวลาที่ต้องวัดใจกันด้วยชีวิตวินาทีนั้น เราจะทำอย่างไร ต้องเตรียมตัวอย่างไรในโค้งสุดท้ายนี้ บทสรุปของมหากาพย์การเอาตัวรอดรอคุณอยู่ในตอนจบค่ะ เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของซีรีส์จบสงครามใหญ่ไทยจะไม่เหมือนเดิมกันแล้วค่ะท่านผู้ฟัง ภาพอนาคตที่สวยงามของยุคศรีวิไลคือปลายทางที่เราใฝ่ฝัน แต่เส้นทางที่จะเดินไปถึงนั้นต้องผ่านด่านทดสอบมหาโหด ที่ไม่มีห้องสอบ แต่สอบกันกลางสนามจริง ท่ามกลางเสียงระเบิดและภัยพิบัติ ในวินาทีวิกฤต เมื่อความจริงปรากฏต่อหน้า สัญชาตญาณเตือนภัยดังลั่น หรือเงียบสงัดจนน่าขนลุก สติจะมีค่ามากที่สุด ความเร็วที่ช่วยให้รอดไม่ใช่ความเร็วฝีเท้า แต่เป็นความเร็วของสติที่ระลึกรู้ทันที่ความกลัวกระแทกใจ หลวงปู่สอนให้เราซ้อมแผนเผชิญเหตุทางจิตไว้เสมอ เมื่อตกใจหายใจลึกๆ ดึงจิตกลับมาที่ฐาน อย่าปล่อยให้ความกลัวสั่งการ เมื่อสูญเสีย ตัดใจทิ้งวัตถุ รักษาชีวิต รักษาใจ เมื่อเผชิญหน้าความตาย รวบรวมจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยและความดีที่เคยทำ ตายอย่างสงบดีกว่าตายอย่างทุรนทุราย การเป็นแกะดำที่เตรียมพร้อมในฝูงแกะขาวที่กำลังเดินเหว ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ใครจะหัวเราะเยาะว่าเราบ้า ตื่นตูม สะสมอาหาร ก็ปล่อยเขา วันหนึ่ง ข้าวสารหนึ่งกระสอบของเราอาจช่วยชีวิตคนทั้งซอยได้ วัตถุมงคลที่หลวงปู่ให้ไว้ จงใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณเชื่อมต่อจิตเรากับครูบาอาจารย์ เพื่อขอกำลังใจและความคุ้มครอง ไม่ใช่เพื่อลองของ หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวปริศนาธรรมว่า ทางรอดเดียวที่เงินซื้อไม่ได้ คือทางที่ต้องเดินด้วยเท้าของตัวเอง เท้าในที่นี้คือการลงมือปฏิบัติ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ถ้าไม่ทำ เริ่มต้นวันนี้ เดี๋ยวนี้ สำรวจบ้าน จัดแป้ฉุกเฉิน เริ่มสวดมนต์ไหว้พระทุกคืน สะสมหน่วยกิตบุญ ฝึกสมาธิวันละนิด จูนเคลื่อนจิตให้สูง งดเว้นบาป สร้างฐานบารมี ไม่ว่าสงครามจะจบลงอย่างไร ไม่ว่าแผนที่โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่หัวใจความเป็นไทยที่ยึดมั่นในธรรมก็ยังคงอยู่และแกร่งกว่าเดิม หลวงปู่ศิลาไม่ได้ทิ้งเรา ท่านเฝ้ามองและแผ่กระแสจิตคุ้มครองลูกหลานผู้ประพฤติธรรมเสมอ ขอเพียงเราเป็นคนดี เราก็คือลูกศิษย์ท่าน สุดท้ายนี้ขอฝากแก่นแท้ไว้ว่า โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ทำร้ายเราไม่ได้ ถ้าโลกภายในใจเราสงบ จงสร้างหลุมหลบภัยที่แข็งแรงที่สุดไว้ที่กลางใจ แล้วคุณจะยืนหยัดได้อย่างสง่างามท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ขออำนาจบารมีหลวงปู่ศิลาคุ้มครองทุกท่านให้เป็นผู้รอด เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระเทวดาคุ้มครอง สาธุ